ณจุดศูนย์กลางของภาคอีสาน ค่ายแห่งความเป็นที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น สูงที่สุด สดใหม่ที่สุด ฟื้นฟูที่สุด ถูกที่สุด สัมผัสที่สุดแห่งความอัศจรรย์ของชีวิตที่อยู่เพื่อพระคริสต์ ใน ค่ายอีสานฟื้นฟู สองพันสิบเอ็ด ร่วมนำการฟื้นฟูโดย อาจารย์มัทธิว คูรูวิลล่า ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ ณ ห้อง Khonkaen Hall ชั้น ห้า เซ็นทรัลพลาซ่า Khonkaen พิเศษ ค่าลงทะเบียนในราคาโปรโมชั่น เพียง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น